สู่ผู้สู่คนเด้อ
อ่ะได้ยินว่า
ผู้ทั้งบ้านก็ให้เป็นเศรษฐีเด้
ขอเสียงเลย
อ
ขอเสียงคนสิรวยเลยเร็ว
แจกจะได้ก่อนจะได้ก่อน
แหม่ อ่ะแจกน้ำกันตัว
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ก่อนมาว่าเจ้าหน้าที่
เรียกคิวด้วยค่ะเด้อเรียกคิวเอาไหม ฮะ
ออกมาตรงนี้ ออกมาตรงนี้
เอาสิได้อครับเด้อ พอรับแล้วยัง ได้ยินข่าวน้อง ว่าเจ้าเป็นแม่ห้างลูกสอง
เดี๋ยว
หัวเจ้าทิมหัวเจ้ายา
ฉีกครับเข้าแถวงามๆนะครับเด้อครับผม
อายสิขันอาสา
ครับได้แล้วย่างก็มีเลยครับย่างมาหาปลาทูเลย
พี่ชายนี่ได้เบิ่งแง
ครับอันนี้เป็นโรงทานนะครับของคุณสดสวยนะครับ FC ครับร้านแตกอยู่ทั้ง จังหวัดโคราชนะครับจังหวัดโคราชราชสีมา ครับ8วันเดือนหน้าเดือนยัง ครับ8 พฤศจิกายนนะครับหมอรำนะครับคุณสวนสวยนะครับเพิ่นได้จ้างหมอรำคณะ ลูกทุ่งสามสไตล์นะครับนำทีมโดยสมจิตปอทองแหละครับแม่ครู่หอมหวนเทียบลงเรื่องนะครับโคราชเมื่อนี้เพิ่นเฮ็ดโรงทาน ไข่10 แผงแล้วก็น้ำปลาร้านะครับ ครับน้ำปลาร้า10 แพ็คครับผม เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ โอ้ได้กินไข่ปูตาแล้วให้สุกๆมันๆเด้อน้ำปลาร้านะครับ คันแซ่บแล้วว่าพ่อครับอาจติดต่อแม่ครู่เขาได้เด้อครับเด้อครับ เฮ้เฮ้ อาจจะเรื่องปลาทู
มีไข่กับมีปลาเด้อไข่กับปลาเด้อ
ครับได้ไข่ได้ปลาได้น้ำปลาร้านะครับอันนี้เป็นFC นะครับเพิ่นได้โชคครับกับปูตากับแม่ครัวหมวนเท่านี้ละนะครับเพิ่นเลยเฮ็ดลงทานมา เฮ้เฮ้เฮ้
กันเด้อ FC เด้อ
ครับได้บุญน้ำกันครับได้บุญน้ำกัน ครับก็ขอขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับที่เป็นซอยกันทุกแรงนะครับ เฮ้เฮ้ ครับมื้อนี้ปูตาเฮาหนายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ เฮ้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 ย สัญญาณไก่ ครับสัญญาณไก่นะครับเนาะสัญญาณไก่ครับผม ครับจะสุกๆมันๆนะครับเด้อครับเอาคนละรอบละรอบก่อน คุณอาจารย์ไงอาจารย์สำลินเท่าเข้าแถวแล้วเนี่ยนะเข้าสองครับครับสุกๆมันๆครับครู อัดเสียงอัดเพลงให้แม่ครู่หอมหวนเท่าครับตั้งแต่เนาะครับสมัยอาจารย์สาธิตท่องจันทร์ลุงโรจน์เพชรธงชัยอาจารย์สมจิตบัวทองครับนี่อาจารย์คนนี้แหละครับอาจารย์สำลินเท่านะครับ โอ้ พูดนะครับใครรับตั้งนะครับเจ๊เขาใครก่อนเอาใครพร้อมครับเอาใครครับปะทู ครับ ครับเอาใครต่อครับใครยังหลายเนี่ย ครับคุณครับน้ำได้ใครได้ปะทูน้ำได้ให้ได้ทุนาทุตาให้ได้โชคน้ำกันเด้อโอ้นักร้องคนหน่อยเฮาก็มา พูดนะครับทีมงานแม่ครับหมากใหญ่แม่จอยก็มา
มาเอาบุญนำกัน
กลับมาบุญน้ำกันไปใส่ไปด้วยกันครับได้โชคก็ขอให้ได้น้ำกัน ครับอาปะทูเก็บเปิ้นครับแม่ปัทมาเนาะครับเพิ่นได้โชคเพิ่นเฮ็ดลงท่าน แล้วก็ใครคุณพ่อบุญมากครับคุณแม่ป้าไพ่เนาะครับเฮ็ดลงท่านไข่ครับ จักแผง30นี่เนาะครับ30แผงเนาะครับรวมแล้วก็จะเป็น90แผงเนาะครับเอานั่งล่ำก็ไปเขาแถวโอ้ยครับนั่งล่ำเขาแถวรับเที่ยวหน่อยให้นั่งล่ำก่อนครับเอานั่งล่ำนั่งล่ำครับนั่งล่ำเขาแถวด้วยนั่งล่ำ อาจารย์ไปเขาแถวจะไม่ได้โชค มันสิไม่ได้โชคไปเขาแถว
มีแต่คนไม่มีผัวใช่ไหม
ครับใครปะทูนะครับไอ้ปะทูกับใคร ใครตามนั่งล่ำน้ำครับผม ปลาล่าปลาล่ามาอีกแล้ว ครับ กูเขาสิได้18 ล้านยุงวัดสิมาแกกครับ ครับ ครับผม ครับได้โชคได้มาน้ำกันเนาะครับคุณแม่เตรียมเนาะครับ กับกามาครับ กับอาจารย์ต่อนะครับผู้สองเลยเบิ้ลสอง คุณลังคนเบิ้ลสามได้คักๆได้คักๆกวนนะ
ไปวัดเด้อ
เอาไปแล้วครับเอาไปแล้วครับอาจารย์มนตรีครับจัดการแล้วครับผมถวายทั้งวัดแล้ว โอ้นั่งกระตากะมาพ่อนก็ได้หลายขวดแท้
สองขวด
ปาดจัดไปครับจัดไป
อย่าลืมไข่หำนะไข่หำ
ครับ
เดี๋ยวไปเอาไข่หำเด้อไข่หำ
ครับอันนี้ครับเป็นไข่เนาะครับป๋าบุญมากครับ
ไข่หำไข่หำ
ไข่หลำครับไข่หลำ
ของคุณเอมมี่น้ำเด้อ
ครับปลาร้าของคุณเอมมี่จักแพ็ค คุณเอมมี่นะครับ FC ของนาคน้อยนะครับน้ำปลาร้า10 แพ็คนะครับเพิ่นได้โชคได้หมานนะครับเฮ็ดบุญมาตลอดนะครับใครเพิ่นได้โชคได้หมานไปเรื่อยๆนะครับได้ร่วมบุญได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับมีผู้นำก็คือแม่ผู้หอมหวนนะครับเทียมลุงเรื่องพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองนะครับเป็นผู้นำลูกศิษย์ลูกหาครับ ครับเจ้านายนะครับเจ้าหน้าที่ครับมาเอานี่ครับเด้อเสียพิเศษครับน้ำปลาร้าครับไอ้ไข่ไหมครับครับ ไอ้ พ่อเจ้าหน้าที่นะครับครับไอ้ไข่ครับเอาจับคนหนึ่ง ไอ้จอย
ไข่มาเอาไข่หำ
ครับเอา1 2 3เอาไข่ครับน้ำปลาร้าใช่ไหมครับ
สามชุดสามชุด
ให้แล้ววะโอ้ให้แล้วครับให้แล้ว วัดเอาไปแล้วครับเอาไปแล้วครับ เบิดไปได้ทั่วหน้าทั่วตาไป ครับผม ใครยังบ่ใครยังบ่ไม่แม่เนี่ย เอ้าป่วยท่านดิ เพิ่นสิหนีเบิดแล้ว แม่พูดมาวานป่วยท่านครับบัดนี้ ครับครับนี่นะครับป่วยท่านเด้อทำเป็นไม่ได้ยังไงไม่ได้ทำไปเด้อ
ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้ไข่คะ
มีบ่ล่ะมีอัน มีเดี๋ยวนะมีทองคำทองคำ ทองคำทองคำสลึงหนึ่งเด้อเจ้าฮะนะ
ครับผม
ยิ้มเปิดเพลงเปิดเพลง เดี๋ยวพอดีไทยดีใช่ละแม่แล้วดีไทยดี
ป่วยมากแม่ป่วยมาก ป่วยมากเลยแม่เอ้ย ป่วยมาเลยแม่ป่วยมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวดอกเด้อ
ป่วยทานครับมวลทั้งได้บุญด้วยพี่น้องเอ้ยทั้งได้บุญ
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ยผู้ใดได้ทองมาแหละมาแหละมาแหละ
เป็นแม่ห้าง
ไม่ได้ทอง ดอกเนี่ยแต่มาดาวเลย
ใช้ดอก
นี่ครับนี่
โอ้นี่แต่
เปิดแผงดูเปิดแผงดู
ชายไอ้นี้เต็มใจจะเลี้ยงสองคนถึงเป็นต้อง ปาตาขอมอบความรักให้แม่ห้างคนป่าอยู่เถิดเจ้าจะทุกข์ตาสิว่าถึงบ่ป่าห้ามเจ้าอย่าง
แม่ครู่ดึงตัวไหนเนาะ
9เอาอายุหลวงปู่
ครับอันนี้เป็นดองของแอดยิ้มนะครับเป็นครับพ่อใหญ่ของน้องติ๊กนิ่งนังครับผม19 นั่นน้องไอ้ช็อตเด็ดครับ19 19 06ยังบ่ดอก ครับผม
นี่เด้อค่ะ อายิบยิบจักหน่อยอย่ายิบหลายยิบหลายเพิ่นสิสับสน ได้ละกระเป๋า นี่ได้800ให้มันพันหนึ่งเนาะเอาพันหนึ่งเนาะ เอา คือแต่ละ
องค์หลวงประจักษ์สร้างเมือง ลือเรื่องแหล่งธรรมะ
90
โอ้ยแล้วกูได้สองไป
เก่าแก่
190นำค่ะเป็น 1,000 บาท
ธรณีผาเนติ
ครับสาธุสาธุครับผม
เนรมิตทะเลในแดน แรงศรัทธาศรีสุโธ ประทุมมาคำชะโนด
อันนี้ให้ผู้ล่าเนาะ
บ้านเลขที่ 570 บ้านดอนคู่
17 อันนี้ก็17
ตำบลหนองนาคำอำเภอเมือง
มันหลายคนต้องซื้อซอยกัน
แรง
จังหวัดอุดรธานี
หมอลำได้ดอก
ผู้ละเล็ก
ขอเชิญท่านพบและสัมผัสกับคอนเสิร์ตลูกทุ่งสามสไตล์ สมจิตบ่อทอง หอมหวนเทพรุ่งเรือง ได้ณโอกาสนี้
เออครับ
ก็เปิดเบิ่งในโทรศัพท์เลยได้เห็นเนาะใกล้ๆตัวก็เลยแวะเลย รอมาเรื่อย
ไม่มาก็
ครับ ว่า
แล้ว เดี๋ยวก็ไปส่งที่ร้าน เดี๋ยวก็ไปส่งที่ร้านเอง
เจ้านี่ไปต่อหรอ
ตายอยู่นี่ครับเป็นห้องหมดแล้ว
อยู่นี่
ครับ เรามาผู้เดียวติ
มาผู้เดียว
วันนึงอัน เอาต้น6เจ็ดไอ้6ไอ้06ไอ้คน16 61บ่เอา
ว่ามันดอกได้อยู่นะ
เอาถือก็ได้นั่นถือก็ไอ้ ยัง ถือแต่ไอ้ใต้ดิน เอาดอก
ไปดูครับ97ครับ
ครับผมครับ
เอาแค่เดียวป่ะ97เอาป่ะ
มาแต่เมื่อวานมาดอกมาแต่เมื่อเช้านี่
มาแต่เมื่อเช้านี่ครับ
มาเปิดโทรศัพท์เห็นเลยแก เอ้าใกล้ดีกว่านี่วะ เลยแวะเลย
เอาเงินมาใส่ใจดอก
ยังดอกขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอได้บ่เนาะ โอ้ยพอได้บ่เนาะมันเบิดแบต กดวางไป